สวัสดีครับผมดร.โอมนะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปสุขภาพนะครับ ในวันนี้ผมจะพูดในเรื่องของเกี่ยวกับ วัยทองนะครับจะส่งผลอย่างไรกับอาการไตเสื่อม นะครับ ผมจะเน้นในคลิปนี้ก็คือในเพศชายก่อนละกันนะครับในคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นของเพศหญิงบ้างนะครับสำหรับเพศชายนะครับที่มีอาการวัยทอง นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คือเกี่ยวกับว่าฮอร์โมนเพศชายหายไปนะครับ ดังนั้นเมื่อฮอร์โมนเพศชายหายไปนะครับปัญหาแรกที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือต่อมลูกหมากจะโตขึ้น จะเกิดอาการอักเสบบ่อยๆนะครับ เมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นอักเสบบ่อยขึ้นนะครับมันก็จะรู้สึกมีอาการปวดนะครับ อักเสบนะ ซึ่งยิ่งแย่กันไปใหญ่ก็คือการที่มันมีการขยายตัวของต่อมลูกหมากไปกดทับนะครับท่อปัสสาวะ นะ ซึ่งอาการเริ่มต้นนะครับก็จะเกิดอาการฉี่ติดขัด นะครับฉี่กระปิดกระปอยฉี่ออกไม่หมดนะเวลาฉี่ก็จะมีความรู้สึกว่ายังมีค้างอยู่ นะครับในท่อปัสสาวะ นะครับ อาการเริ่มต้นอาจจะไม่มีความทุกข์อะไรอาจจะแค่แสดงอาการรำคาญเกิดขึ้นนะครับแต่เมื่อปล่อยทิ้งไว้เรื่อยๆนานๆเข้านะครับการที่ท่อปัสสาวะตีบตัน นะครับการที่เราฉี่แล้วเราต้องเบ่งออกนะครับเกิดการเกร็งหน้าท้องนะครับอาจจะเกิดการย้อนกลับของปัสสาวะได้นะซึ่งปัญหาที่ตามมาก็คือกระเพาะปัสสาวะ ก็จะมีอาการอักเสบเกิดขึ้น นะครับ และก็ส่งผลถึงหูรูดนะครับที่กั้นระหว่างกระเพาะปัสสาวะกับไตนั่นเอง นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ารุนแรงนะครับเกิดรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ย น้ำปัสสาวะย้อนกลับไปที่ไตเนี่ยนะครับ คนไข้จะมีอาการรู้สึกปวด เจ็บปวดอย่างรุนแรง นะครับเวลาฉี่ทุกครั้งจะปวดเข้าไปถึงข้างใน นะครับแล้วก็รู้สึกปวดด้านหลัง ทั้งสองข้าง นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอาการแบบนี้นะครับก็ขอให้ไปตรวจสุขภาพอย่างเร่งด่วนเลยนะครับเพราะว่าการที่น้ำปัสสาวะย้อนกลับไปที่ไตนั่นหมายความว่าของเสียย้อนกลับไปที่ไตนะครับก็จะเกิดอาการของเสียตกค้างนะครับแล้วก็การทำงานของไตนะครับก็จะ มีประสิทธิภาพที่แย่ลง นะครับ อาการไตเสื่อมก็จะตามมานะ ดังนั้นเนี่ยในการที่จะดูแลเรื่องของหูรูดนะครับดูแลเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆพวกนี้นะครับก็ต้อง สนใจศึกษาเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอาการรุนแรงมากๆเนี่ยนะอาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดนะซึ่งการผ่าตัดนะครับก็น่ากลัวมากๆนะครับ เพราะว่าการผ่าตัดต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับอาจจะดูไม่ใช่เป็นการผ่าตัดใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่เกิดแผลเกิดการอักเสบได้ง่ายเพราะว่ามันอยู่ใน อวัยวะที่จะต้องมีของเสียออกมานะครับดังนั้น ถึงแม้จะผ่าตัดผ่านไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะติดเชื้อนะครับก็สูงมากๆนะดังนั้นก็ไม่มีใครที่อยากจะ ทำการผ่าตัดต่อมลูกหมากนะครับ ดังนั้นในการที่จะดูแลนะครับ ป้องกันนะครับการต่อมลูกหมากโตเนี่ยนะครับดังนั้นเรื่องของฮอร์โมนต่างๆก็สำคัญมากๆนะ ควรที่จะออกกำลังกายนะครับบ่อยๆนะครับแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้ดีนะแต่บางอย่างเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับเรื่องของวัยทองเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับดังนั้นการที่จะเสริมโดยตัวที่ต้านการอักเสบนะครับ ก็สำคัญมากๆนะครับในโอกาสหน้าผมจะมาพูดในเรื่องของการที่จะ ต้านการอักเสบจะทำอย่างไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ